วันนี้นะคะมิจะพาทุกคนค่ะมาชม MG The Series นะคะ บอกเลยว่าซีรีส์นี้ก็คือแบบ MG ทุกรุ่นนะคะ ทุกรุ่นปีมิ้นมีหมดนะคะ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ราคาเบาๆ ไปจนถึงที่เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นอย่างตัวสีแดงนะคะ อยากได้คันไหนเล็งไว้อ่ะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยเริ่มต้นที่คันนี้ค่ะ MG ตัว จี เอส นะคะ หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ เอ ที ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้ราคาเบาๆแค่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะคะ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัว X Sunroof นะ เออมี Sunroof ด้วยเบาๆนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ นะ ซึ่งตัวนี้มิ้นเคยทำรีวิวไว้แล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ไมล์นิดเดียวเองค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตเลขไมล์นะคะ อยู่ที่เพียง เก้าหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ก็ สองพันสิบเจ็ด เนาะ ปีนี้ก็ สองพันยี่สิบสอง ก็หารเฉลี่ยเป็นปีนะคะ ก็ใช้ละปีละไม่เยอะเท่าไหร่ นี่นี่ขออนุญาตนะคะ เปิดสรุปให้ดูนิดนึง อยู่ตรงนั้นแหละตากล้อง เดี๋ยวพี่จะไปเปิดให้ดูนะคะ อันนี้ใช้มือเปิดได้นะคะ ปึ๊บนะคะ แล้วก็เปิดตรงนี้ นี่นะหมุนเอานะคะ นี่เป็น MG ตัวแรกๆอ่ะในยุคก่อนๆนะคะ สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็เขาก็ใช้วิธีการเปิดแบบนี้นะคะ ก็ตอนนี้ราคาน้องอ่ะก็เหลือแค่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทเนาะ เกียร์ออโต้ด้วยนะคะเนาะ เออ ได้อยู่ ออปชั่นต่างๆนะคะ ที่เป็นรายละเอียดเชิงลึกนะ มินเนี่ยค่ะได้รีวิวไว้ให้ลูกค้าแล้วนะคะ ก็จะเป็นสารคดี MG เรื่องหนึ่ง <laughs> เนาะ ก็ถ้าอยากดูนะคะ แนะนำ add ไลน์หามินได้เลยเนาะ เอ้ย แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ด้านหลังก็มีนี่ด้วยช่องแอร์นะคะสำหรับคนนั่งด้านหลังค่ะ เนาะ การนั่งด้านหลังนะคะ ตรงนี้มีมีช่องแอร์นะ แล้วก็พื้นที่วางขาเนี่ยเห็นปะมินรู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างโอเคนะ เพราะว่านั่งนะคะ แต่ว่าจะชันเข่าขึ้นมานิดนึงเนาะ ในลักษณะการนั่งด้านหลังนะคะ เราก็จะนั่งแบบนี้ เหมือนนั่งเก้าอี้อยู่ในบ้านไหมก็ไม่เหมือนเท่าไหร่นะ เพราะว่ามีการมันต้องงอตัวนิดนึงนะคะ แต่ถามว่าโดยรวมทั่วไปก็ใช้ได้อยู่นะคะเบาะเอนอีกได้ไหมนะคะ น้องมิ้นชอบมีคำถามจากทางบ้านนะคะ ขออนุญาตลองดัน เฮ้ย เอนได้อีกนิดนึง <laughs> มีความตกใจตัวเองอีกนิดนึงนะคะ เอนได้ค่ะ นิดนึง เนาะ เห็นปะ ถ้าสังเกตจะเห็นนะคะว่าเอนได้นะคะ เออ ได้อยู่นะ ไม่ไม่ตั้งตรงจนเกินไป เผื่อไปเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัวเนี่ย อันนี้นี่เอนได้ แล้วที่เก็บของด้านหลังล่ะน้องมิ้นมันเยอะไหม ขออนุญาตเปิดที่เก็บของนะคะ เอาที่เก็บของข้างหลังเป็นยังไงบ้าง รุ่นนี้เนี่ย เปิดนะคะ จะเปิดตรงนี้ นะ ฟึบด้านล่างค่ะ นี่นะ อ่า ที่เก็บของด้านหลังนะคะ มีสองชั้นสามชั้นนะคะ เนาะ เบาะพับได้ พับได้ด้วยนะ นอกจากจะเอนได้แล้วยังพับแบบเรียบได้ ไหนเรียบได้ขนาดไหนเอ่ย พับแบบยังไงได้บ้างเอ่ยนะคะ นี่นะคะ อ๋อ นี่นะคะ หกสิบสี่สิบ เรียบว่ะ เออ
ไม่มันห้าสิบห้าสิบ
ไม่หกสิบเนี่ย หกสิบนี่สี่สิบ เนี่ย หกสิบสี่สิบ อ่า เรียบอยู่ อ่า สำหรับตัวนี้นะคะ สี่แสนกว่าบาทนะคะ เออ ใช้ได้นะคะเนาะ ตัวนี้นะ สี่สามห้า MG ตัว จี เอส นะคะ ลักษณะนะตัวนี้ ได้อยู่ crossover ค่ะ จากค่าย MG นะคะ ราคาเบาๆ ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะคะ อีกคันหนึ่งนะคะ อยู่ด้านข้าง หลังจากที่เขาออกตัวนี้ได้ไม่นานค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เวลาล่วงเลยไปอีกประมาณ สอง ปีก็จะมาเข้าสู่สีดำตัวนี้เลยนะคะ ก็เป็นซีรีส์ของ MG นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นจดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบเก้า หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อไม่กี่ปีมานี้เองนะคะ กระจังหน้าเนี่ยเหมือน อะไรเอ่ยนะคะ เหมือน Mercedes เลยอะเอาจริงๆ Diamond Grid ชัดๆนะคะ เอาจริงๆ มันก็คล้ายๆอยู่นะ อ่ะ อีกนิดนึงก็คือ Diamond แล้วอะทรงมันเหมือนนะคะ อ่ะ ใกล้เคียงนะ ตัวนี้นะคะเป็น MG แซด เอส iSmart ค่ะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า ดี นะคะ จดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่เก้าเก้า นะคะ ตัวนี้ไม่มีซันรูฟนะคะ แต่มีระบบ iSmart นะ MG แซด เอส iSmart นะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึง เบาะข้างหลังจะเป็นเบาะสีดำกับสีน้ำตาลนะ เนาะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมานั่งให้ดูอีกทีนึง เราดูที่เก็บของก่อนนะ ขอดูที่เก็บของด้านหลังนิดนึง ตัวเนี้ย หลังจากที่เขารู้สึกว่าเปิดข้างล่างเนี่ยมันลำบากชีวิตเกินไปนะคะ เขาก็ย้ายมาเปิดแบบมินิคูเปอร์ไปเลยสิคะ นี่นะคะ <laughs> เปิดแบบนี้นะ หรือ บี เอ็ม ก็เปิดประมาณนี้นะคะ นี่ นี่เนาะ ตัวนี้นะคะ ที่เก็บของด้านหลังนะคะ มันก็ลึกลงไปกว่าเดิมเมื่อกี้ที่เราเห็นมันจะอยู่ตรงนี้เสมอเลยเนาะ อันนี้ก็จะมีที่เก็บของด้านล่างนะคะ จะมีถาดแล้วก็มีชั้นล่างอีกนะคะ เป็นยางอะไหล่เนาะ อันนี้ก็จะทำให้เก็บของได้มากยิ่งขึ้นเนาะ ปกติทั่วไปเนาะรถพวกนี้เวลาคนใช้ไปส่วนใหญ่ พอเขาใช้ไปสักพัก มีคำถามจากทางบ้านยังไง เขาก็จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง นะคะ เบาะอึ๊บ เมื่อกี้มันดึงนะคะ ตัวนี้พับได้แต่ว่าไม่เรียบนะคะ เห็นปะ นะคะ พับไม่เรียบนะคะเนาะ ก็มีลักษณะขึ้นมานิดนึง และช่องแอร์ด้านหลังไม่มีนะ ตัวนี้นะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวลองนั่งดูนะ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งค่ะ เออ ลักษณะการนั่งนะคะ จะแตกต่างกับเมื่อกี้เลย เมื่อกี้นะคะ คือการนั่งเนี่ยจะรู้สึกว่ามันงอตัวนิดนึง แต่ตัวนี้เนี่ยขออนุญาตเก็บกระดาษค่ะ แป๊บหนึ่งนะ เออ แต่ตัวนี้นี่นะคะ มันไม่งอแล้ว มันนั่งเหมือนนั่งเก้าอี้อยู่ที่บ้าน แล้วก็ที่จับนะคะ เออได้อยู่นะ ลักษณะการนั่งเหมือนนั่งเก้าอี้ที่บ้านเลย ถามว่าเอนเบาะได้อีกไหมนะคะ ขออนุญาตลองเอนดู อุ๊ย ติดค่ะ ไม่ได้แล้วนะคะ ก็จะติดจุดที่ซุ้มล้อประมาณนี้นะ ก็ถ้าเป็นตัวเมื่อกี้ก็จะเอนได้นิดนึง แต่นี้จะติดนะคะ แต่ถ้าถามว่าโดยรวมทั่วไปก็ลักษณะการนั่งไม่งอตัวค่ะ นั่งเหมือนนั่งเก้าอี้ อ้าว แล้วที่คนขับล่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ดูในส่วนของคนขับค่ะ ว่าเอ่อฝั่งคนขับเขามีอะไรบ้าง อุ๊ย ลืมกระดาษตกทิ้งไว้ <laughs> นะมา มาดูฝั่งคนขับกันบ้าง มาคนขับนะคะ คนขับตรงนี้นะคะ ตำแหน่งของปุ่ม start ยังเหมือนเดิมค่ะ อยู่ที่เดิมนะคะเนาะนี่ push start นะคะ อ่าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยนะคะ
เปิดรับประสบการณ์เดินทางใหม่ๆ
สาม นี่เขามี present ตัวเองก่อนนะคะ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ อืมแล้วเขาก็จะทักทายเราตอนขึ้นรถ ระบบ iSmart เนี่ยดีอย่างหนึ่งเราสามารถสั่งงานในเรื่องของการที่แบบว่าปรับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับในส่วนของอะไรนะ วิทยุเครื่องเสียงหรือระบบแอร์ต่างๆนะคะ เราสามารถกดนะคะ กดที่พวงมาลัยเนี่ย แล้วสั่งงานเขาได้ด้วยเสียงนะ iSmart นะ แล้วก็นอกนั้นยังไม่พอนะคะ ระบบ iSmart ยังสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือเราได้ ซึ่งสามารถสั่งสตาร์ทเครื่องสั่งเปิดแอร์ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มินชอบอย่างหนึ่งก็คือการวางแผนการเดินทางนะคะ แล้วก็น้ำมันค่ะ เวลาน้ำมันใกล้จะหมดอะไรเงี้ย มันก็จะแจ้งเตือนเลยนะคะ ในแอปพลิเคชันในโทรศัพท์เรา คือรู้สึกว่ามันทันสมัยอะมีนวัตกรรมอะเอาว่าง่าย ๆนะคะเนาะพวงมาลัย multifunction นะคะ เต็มไปหมดเลยทั้งซ้ายทั้งขวาคืออะไรก่อนเยอะแยะไปหมด อ๋อ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ เอาไว้ปรับอะไรเอ่ย เดี๋ยวดูซิอ่า ปรับวิทยุใช่ไหมวิทยุ อ๋อ วิทยุปรับฝั่งฝั่งซ้าย ฝั่งขวาปรับอะไร อ๋อ ฝั่งขวาปรับในหน้าจอค่ะ ในหน้าจอนะคะจะมีเนาะที่ขึ้นมาเนาะ ปรับในหน้าจอตรงกลางนะคะ ก็ปรับจากฝั่งขวาแล้วก็สั่งงานตรงนี้ได้เลย นี่ Hello เอ็ม จี นี่เราสามารถพูดกับมันได้อ้าวมันไม่พูดนะเห็นปะมันก็จะมีตัวอย่างคำสั่งให้เนี่ย เป่าไล่ต่างๆอะไรเงี้ย เวลาเราจะพูดอะไรกับเขาอะ Hello เอ็ม จี เนี่ย เห็นปะนี่โทรเข้าโทรออกเล่นได้หมดเลยนะคะเนาะ แต่นี่คือเรายังไม่ได้เชื่อมโทรศัพท์เรากับเจ้าตัวรถคันนี้ไว้นะ ตรงนี้นะคะ นี่ปรับตรงนี้ก็ได้ หรือว่าปรับตรงนี้ก็ได้นะคะเนาะอ่าแล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะ เปิดปิดตรงนี้นะคะ นี่สวิตช์อยู่ตรงนี้ ด้านล่างนะคะ มีที่เสียบ ยู เอส บี อยู่ สอง จุดด้วยกัน แล้วก็โหมดการเอ่อโหมดของแอร์ก็จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ โหมดนะคะ ปรับลมตรงนี้นะอ่าซึ่งจอตรงหน้าจอ ซึ่งไม่ต่างกับเมื่อกี้เลย เมื่อกี้ก็อยู่ตรงนี้อ่ะแล้วอยากรู้จังว่ามีจอถอยไหมนี่เห็นไหมจอถอยอยู่ด้านบน แล้วก็มีกล้องรอบคันนะคะเนาะใช้ได้อยู่ เดี๋ยวตอนนี้คันนี้เนี่ยมิ้นจะรีวิวแบบละเอียดไว้ให้อีกรอบหนึ่งนะคะเนาะขออนุญาตไปที่อีกคันหนึ่งอ๋อลืมบอกราคาไปค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กับ เอ็ม จี แซด เอส หนึ่งจุดห้า ดี สองพันสิบเก้าหรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกคันนึงนะคะ ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นเลยเป็นสีแดงนะคะ คันนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดเก้าเก้า นะคะเนาะ วันนี้อย่างที่บอกก็คือเป็นซีรีส์ของ เอ็ม จี แต่ละคันมีความแตกต่างยังไงบ้างอะไรยังไงเนาะแต่ถ้าเกิดจะเอาเชิงลึกเอาละเอียดเลยนะคะ ขออนุญาตส่งให้ลูกค้านะ เป็นคลิปเป็นคันเลยเพราะแต่ละคันเนี่ยอย่างกับสารคดีพูดจริง ๆ มันยาวนะคะ มันยาวจริงๆค่ะ อีกคันหนึ่งคือตัวท็อปสุดในรุ่นเลยคือคันนี้น้องมินชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้มาใหม่ล่าสุดรถใหม่และไมล์น้อยมากๆนะ ก็คือเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นชาวอังกฤษนะคะ อืม ก็กลับประเทศไปแล้วนะคะเนาะเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนะคะ ถ้าออกศูนย์มาเนี่ยราคาเขาก็จะอยู่ประมาณล้าน หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะ ก็ประมาณ ล้านกับล้านสองนะคะ ก็เป็น panoramic sunroof ค่ะ หลังคาเปิดได้กว้างกว่ารถเบนซ์อีกนะคะเนาะตัวนี้เนาะแล้วก็มีระบบ iSmart ด้วย เอช เอช iSmart นะคะ ตัวนี้นะ เวลาเปิดน่ะ แม่มันเปิดแบบเปิดเองได้นะคะเนาะขออนุญาตนะ แล้วก็ที่เก็บนะคะสัมภาระนะคะมันจะมีอยู่ สาม ชั้นด้วยกัน ฟึบ <coughs> ไม่พอมีข้างล่างอีก เป็นยางอะไรนะคะ นี่ตรงนี้ อ่าเนาะ ขออนุญาตเอาป้ายทะเบียนไว้ก่อนอ่ะแล้วก็เบาะสามารถปรับได้แต่ว่าจะปรับสุดนะ จะติดอยู่ตรงนั้นนะคะซุ้มล้อนะ แล้วก็ตัวนี้จะมีที่ติดคาร์ซีทแบบเห็นได้ชัดเลยอยู่ตั้งสองอันนะคะเผื่อมีลูกลูกสักสองคนเนี่ยใช้ได้อยู่นะนี่ แล้วพับเบาะพับเบาะได้เรียบค่ะ อ่าพับเบาะเรียบได้นะคะเนาะอืมแล้วก็เบาะขออนุญาตให้ชมเบาะข้างในก่อนรู้สึกว่าเหมือนนั่งพอช นี่มันเป็นเบาะสีแดงค่ะคุณ เบาะมันแต่งสปอร์ตมาก คือมันเหมาะกับวัยวัยรุ่นอย่างเราอ่ะ วัยรุ่นอย่างเราอ่ะต้องแบบนี้นะคะเนาะ อ่า นี่ นะ เบาะแบบสปอร์ตมากนะ แล้วก็ขออนุญาตนั่งให้ดูนิดนึงปึ๊บ นี่นะคะ การนั่งเฮ้ย นั่งสบายมากเลยอ่ะ แล้วก็มีช่องแอร์ด้วย แล้วก็มีที่เสียบ ยู เอส บี สองชุด สองจุดนะคะ ไม่ต้องแย่งกัน อ่า แล้วก็ตรงนี้มีอะไรอ่ะ วางแก้วชามุก อุ้ยนี่เก็บของนะคะ เผื่อเอาลูกไปเที่ยวแล้วแบบลูกก็แย่งกันอะไรเงี้ย เออเก็บของได้โอ้ยนี่แบบนี้เนาะ เอนได้นิดนึง เห็นไหมลักษณะการเอนนะคะ มันก็จะติดเมื่อกี้แต่ว่านิดนึง หลัง อันนี้คือเอนสุด นะ ประมาณนี้นะคะเนาะ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะคะ มี panoramic sunroof จุด peak สุดมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดสลูปอวดทุกคนนิดนึง ในเมื่อเรามีแล้วก็ต้องอวดนะคะ อ่ะ แล้วกล้องขึ้นรถค่ะ คันนี้นะคะ ขออนุญาตอวดสลูปนิดนึง อ่ะแต่กล้องขึ้นรถนั่งตรงข้างหลังก็ได้ลูก อ่ะนั่งได้หมดเลย น้องนั่งข้างหลังไหมเดี๋ยวพี่จะเปิดสลูปให้ถึงด้านหลังเลยนะคะ อ่า อ่าเขาบอกว่า take your key เสร็จปุ๊บก็กด start ปุ่ม start คันนี้ย้ายมาอยู่ด้านขวามือ อุ๊ย อันนี้มัน MG หรือ Porsche คะเนี่ย ดูสิคะว่าข้างหน้าเนี่ย เออเหมือนมาก เหมือนนั่งอยู่ในรถยุโรปจากเยอรมันนะเหมือน Porsche เลย นะคะ ที่ คือเหมือนจริงๆนะ เหมือนนั่ง Porsche ปะ ได้นะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เบาะนะคะเนาะ เป็นเบาะที่แบบกึ่ง bucket seat แล้วก็มีหนังด้วยเนาะตรงนี้ นิดนึงอ่ะนิดนึงให้มันรู้สึกว่ามีนะคะอ่านิดนึงนะตรงนี้นะคะ แล้วก็พนักพิงศีรษะก็เออระดับพอดีนะคะ นี่อย่างที่บอกเราจะอวดซันรูฟค่ะ แล้วก็ต้องเปิดให้สุดนะคะ panoramic sunroof ที่แบบมาแบบยาวกว่า Mercedes อีกนะคะเนาะนี่เดี๋ยวเปิดให้อีก อ่าเปิดข้างหลังไปอีกนะคะโหมันยาวมาก นะคันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดเก้าเก้า รถปีเดียวนะคะ แล้วก็ไมล์แค่ หมื่นสามพัน เท่านั้นเอง โอ้โห ได้แสงธรรมชาติแบบสุดๆอ่ะ คือส่วนตัวชอบตรงที่ว่าอะไรรู้ป่ะ เวลาที่แบบแต่งหน้าค่ะเนาะ แล้วเราเปิดแสงอย่างเงี้ยหน้าเราจะไม่แดงเกินไปนะ หรือว่าถ้าเราแบบรู้สึกว่าแสงเยอะเกินไปขอขอแบบรับแสงก็พอไม่เอาอากาศนะคะ ปิดปิดหนึ่งหนึ่งอ่าก็ประมาณนี้ อืมนะ ได้เห็นปะ กว้างจนถึงด้านหลังเลย คนนั่งด้านหลังก็แบบสามารถดูดาวไปด้วยกันได้นะคะ เวลาเผื่อแบบขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยอ่าเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ระบบในรถก็จะมีเยอะแล้วก็แน่นมาก สวิตช์อะไรปุ่มเปิ่มมีเต็มไปหมดเลย กล้องมีทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศา สามารถกดดูได้เห็นปะอู้หู อู้หู นี่กดแล้วมันก็หมุนนะคะ เห็นปะนี่นะ เดี๋ยวกดให้ดูอีกรอบนึง นี่นะ นี่มีกล้องนะคะ นี่นะ กดดูได้ นะ นี่ด้านหน้าด้านหลังด้านข้าง ถ้าปิดกระจกปุ๊บก็จะเห็นนะคะ อ่า โห แล้วก็มีปุ่มค่ะ Super Sport ด้วย คันนี้อ่ะมิ้นเคยอัดคลิปรีวิวไว้อย่างละเอียดนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่า สามสิบ นาที คือมันมี option แล้วก็ของเล่นแน่นมากทั้งคัน พวงมาลัย multifunction นะคะ เมื่อกี้เรามี multifunction แค่นี้เนาะ ตรงนี้เราเพิ่มมาอีกตรงปุ่ม Super Sport และก็ Paddle Shift นะคะ ซึ่งเอาไว้เล่นเกียร์ขับรถในโหมดต่างๆได้ ซึ่งสามารถขับได้หลายโหมดกดตรงนี้ค่ะ นี่โหมด อย่างกับรถเบนซ์น่ะ มันขับเป็นเปลี่ยนโหมดได้นะ แต่ต้องปิดประตูทั้งหมดแล้วก็กดเปลี่ยนนะคะเนาะ อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดฝากระโปรงท้าย นี่กดทิ้งไว้ ฝากระโปรงท้ายก็จะเลื่อนเปิดเอง และก็ปิดเองนะคะ แล้วก็สามารถกดได้ อู้หู มาละ เห็นปะ เขาก็ปิดเองได้ เออ มันได้นะ อู้หู ออปชั่นมาแบบแน่นคันมากนะคะ คันนี้ราคาแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่พอนี่นะคะ เขามีสมุดคู่มือรับประกันมาให้อีกแน่นะคะ นี่ รถมือเดียวออกศูนย์นะคะ อู้หู นี่ มีสมุดคู่มือนะ เนี่ยเขามีเล่มเริ่มเทิมเลย ใช้ไม่เป็นก็ไปเปิดดูนะคะเนาะ นี่นะ สมุดคู่มือการรับประกันของ MG คันนี้คือปังไม่ไหวนะคะ เห็นปะ นี่นะคะ ออกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะเนาะ เจ้าของเดิมเป็นชาวต่างชาตินะคะ ขายกลับประเทศค่ะเนาะ มือเดียวออกศูนย์ ไมค์มาดูไมค์ก่อน มาดูไมค์ทางนี้ นี่นี่มาดูไมค์กันนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นส สามพันสี่ร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้น โอ้โห โอ้โห ไมล์ก็น้อยจริง อันนี้คือไมล์แท้นะคะ ไมล์แท้ได้ไงน้องมินน้องมินรู้เหรอ รู้นะคะ เพราะว่าเขาติดมาตรงนี้ค่ะ ในสมุดคู่มือการรับประกันนะคะ ครบ อุปกรณ์ครบ ใหม่กว่านี้ก็ไปซื้อศูนย์นะคะ ก็ก็เพิ่มตังค์ล้านกว่าบาทนะคะ ก็ห่างกันประมาณ สี่แสน บาทค่ะลูกค้า ถ้าเกิดว่าอยากจะประหยัดงบนะคะ สี่แสน ก็มาดูคันนี้ก่อนได้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษมีค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยากจะสอบถามข้อมูล เอ็ม จี แนะนำ add ไลน์หามินก่อนนะคะ at sign เค เอช โอ เอ็น ซี เอ็ม นะคะ หรือโทรหามินนะคะ ที่เบอร์นะคะ ขออนุญาตนะคะ เบอร์ ศูนย์หกสาม หกหกสาม หกสองแปดสอง ค่ะ ศูนย์หกสาม หกหก หกหกสาม หกสองแปดสอง พอดีเปลี่ยนเบอร์นิดนึงก็เล่นเบอร์มงคลนะคะ ก็ เบอร์นี้เลยนะคะ โทรหามินได้ตลอดเลยทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ ที่ร้านเปิดเนาะ ถ้าเกิดว่าอยากมาดูตัวจริงนะคะ ทั้งสามคันนี้สวยเหมือนที่น้องมิ้นเคลมไว้ไหมนะคะ บอกเลยว่า ตัวจริงเนี่ยก็คือสวยเกินต้านจริงๆ ทั้งสามคันนะคะ แวะมาดูก่อนได้เลยที่รถมือสองคนเชียงใหม่อยู่เส้นเลียบรางรถไฟค่ะ มาไม่ถูก add ไลน์หามินนะคะ at sign เค เอช โอ เอ็น ซี เอ็ม add ไลน์มาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แชทหามินได้เลยค่ะ บอกว่าน้องมินน้องมินพี่อยากดู เอ็ม จี จังเลยนะคะ อยากดูคันไหน add ไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว จี เอส สีเทา สีดำนะคะ หรือว่าคันนี้นะ มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สาม คันด้วยกันตามงบนะคะ อยากได้คันไหนแชทไลน์หามินได้เลยค่ะ